อภิมหาพากย์นรกแตกแหกกระจาย ให้เสียงภาษาไทยโดย BluesCat Channel เอ้ย เดี๋ยวสิ ใจเย็นๆก่อนนะเพื่อน อ่ะเอ้ยโถเอ้ย เอางี้นะ ฉันจะมองหาของอร่อยให้นายเอง อย่างเช่นมะพร้าวนี่ไง อันนี้ไม่สนใจเหรอโถเอ้ยจ่อยเลย เอางี้ ผลไม้น่ะ มันมีหลายผลใช่ไหมแบ่งให้ฉันผลหนึ่งสิ นะฉันจะย่องไปแล้วนะ อึกเอ้ย เอางี้ ฉันมีนี่เนื้อ ฉันเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้นะ มันยังไม่เน่าหรอก นายลองกินดูแล้วกันนะ อ่า แล้วฉันก็ขอผลไม้หนึ่งผลแล้วกันนะ เอาแหละ ขอสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ เอ้ย
你你听我解释，
ใจเย็นๆก่อนเพื่อนฉันขอลูกเดียวเองนะ
冷静，再打我可要还手了。
เฮ้ยเดี๋ยวสิเออ อะเดะอะ ไม่นะ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ เจ้านั่นคงแดกของกูหมดแน่เลยเฮ้ยใครจะยอมกันเล่า เจอนี่หน่อยเป็นไงหอกแห่งสายฟ้าอาจารย์จอมยุทธทั่วล่ามาชุมนุม ปราบคนพาลอภิบาลคนดี หาเรื่องผิดคนแล้วไอ้น้อง นอกจากหอกสายฟ้ายังเต้นบีบอยได้ด้วย หมุนตัวทะยานขึ้นฟ้าอสันนิบาตฝ่าบาทายะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเตรียมตัวจองลงไว้ได้เลยไอ้น้อง เจอท่านี้หน่อยเป็นยังไง หนึ่งในใต้ล่าหมาเห็นยังต้องเห่าหอน เด็กเห็นยังต้องร้องไห้ เมื่อวานนี้อมยิ้มเด็กฉันก็ไปแย่งมาแล้วด้วย ท่าไม้ตายอสันนิบาตฝ่าธรณีเฮ้ยหล่อเท่แบบนี้เซิร์ฟ global ยังไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย วิ่งหนีกลับบ้านไปเลย บอกแล้วผลไม้ข้าใครอย่าแตะ อ่า เออ แตะไปแล้วสินะ เอาไปหมดเลยเหรอ เออไม่เหลือให้เลยเอ้ยอ่าเอออะไรกันอะเดะอ่ะ นั่นผลไม้นี่ อ๋อ มีน้ำใจ ส่งตาหวานให้ด้วย อืม <laughs> ขอบใจนายมากนะ เราเจอกัน <laughs>